Loading.
ก็ต้องขอสวัสดีคนทั้งหมดที่ติดตามเกม จี ที เอ Online นะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับรถที่มีชื่อว่า KarinVivanite นะครับ เป็นทรงมินิแวนนะ ใช่ไหม น่าจะมินิแวน ก็ดูจากทรงก็เป็นพวกอัลพาร์ดผสมกับ Honda Odyssey มั้ย แต่ตัวรถเป็น Car เอส ยู วี นะครับ ไฟฟ้าเหรอ ก็ไม่นี่ท่อเสีย เฮ้ย เครื่องเบาจัง ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย ไม่มีท่อไอเสียแต่ว่าเสียงเครื่องเบามาก
Yo, your car.
รถคลาสชุดนักธุรกิจนะนะ แบบนักธุรกิจไม่ได้ขับเองนะ นักธุรกิจเป็นคนนั่งอะไรเงี้ย ตอนนี้ไงเริ่มมีเสียงแล้ว อ๋อเพิ่งรู้ว่าแบบ คือตอนออกตัวจะเป็นแบบระบบมอเตอร์ไง แต่พอขับไปสักพักนึงจะเป็นระบบเครื่องยนต์ คล้ายพวกรถไฮบริดอะ น่าจะนะคิดว่า
Here for the magic touch?
ครับ เอส ยู วี
If you're driving around Grove Street, you should be just fine.
บัมเปอร์หน้า โอ้ โอ้ นี่มันนี่มันของพวกรถออฟโรดไม่ใช่เหรอ โคตรจะไม่เข้าเลยนะ มันก็ไม่ใส่ ข้างหลังน่าจะเหมือนกันว่าละ มันก็ไม่ใส่ เอนจิน แอโรซี
Just looking at that engine gives me a hard on.
นี่ท่อไอเสีย โอ้ ขอใส่ท่อที่มันดูเรียบๆดูเลยนะ น่าจะมีแค่เดียวมั้งเรียบๆดูแล้วก็ดูท่อแต่ง อันเนี้ย มันดูเรียบหรูสุดละ
That'll boost the torque.
กระจังหน้า โอ้ อืม คิดว่า อันนี้ก็สวยใช้ได้นะ แต่ส่วนตัวชอบอีกอันนึงมากกว่า อันเนี้ย นะ สวยกว่าเยอะเลย
That's a beauty right there.
อืม ใช่ ก็อันนี้ก็มีประมาณ สองสามอันนะในใจ อันนี้ เนี่ย อันนี้ แล้วก็อันเนี้ย แต่ก็นะ คิดว่าอันนี้น่าจะสวยสุด ดูดีสุด ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาให้แต่งเลยนะครับ แบบหวือหวาแล้วเข้ากับรถนะ ไม่ใช่หวือหวาเฉยๆกระจกมองหลัง อืม ไม่ใส่แล้วกัน แต่เพื่อนสวยกว่า รีสเปรย์เหรอเอ้าคันนี้ไม่มีลายให้แต่งเหรอ ไม่มีลายนะ น่าจะเป็นสีขาวแล้วคันนี้ให้แต่ง สีสองคงเป็นสีดำเป็นคลาสสิกแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูพวกโทนนี้หน่อย เฮ้ย สวยอะ โรเลสสตีล ได้นะ อุ้ย ปรับ silver ก็สวย เฮ้ยสีขาวก็สวย ขอเป็นบับ silver แล้วกัน ให้มันดูแบบมีเหลี่ยมๆหน่อย สีที่สองนี่ โครมป่ะ เป็นโครมเลยก็ได้นะ สีที่สองอ่ะ เนี่ย คูเอมเบนไม่ใส่ โอเคข้างในไม่เหมาะ ดูไปดูมาก็เหมือนรถที่วิ่งออกบ้านจันทร์สองล่าเมื่อวันก่อนเลยนะ โอ้ข้างบน อืม ไม่ค่อยสวยเลยฮะ ไม่ใส่แล้วกัน เป็นรถที่เลือกของแต่งยากพอสมควรเลยนะ ไม่เหมาะไม่เหมาะ คิดว่าอันนี้น่าจะสวยสุดละ
Now that's a custom job.
สวยเลย อืม อันนี้ไหมให้มันดูมีอะไรหน่อยนึง นิดนึงนะ
Look, it's sharp.
เราตามไปเลย ล้อ น่าจะต้องเป็น อาร์ เอ็น นะให้มันดูเห็นโฟมด้วย <laughs> อันนี้นี่มันใช่เลยนี่หว่า อุ๊ย อันนี้ก็ใช่ แหมต้องอันนี้สิครับ
You got great taste.
ใช้ดีไซน์นิดนึงนะนิดนึง Windows ประมาณนี้ ไม่มีอะไรให้แต่งละ เป็นรถที่ของแต่งไม่เข้ากับรถเลยซะส่วนใหญ่ แต่เป็นรถที่เรียบหรูนะ เฮ้ย ออกตัว smooth พอรอดถึงประมาณนึงเครื่องยนต์ก็ทำงานนี่ โอ้โหเบรกกว่าจะเบรกให้เมื่อกี้เบรกหลังนะ ลองเบรกหน้าดู อืม เบรกก็ใช้ได้ ตัวรถคือออกตัว smooth แบบ smooth จนเหมือนจะช้าแต่มันไม่ควรช้าขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราก็ลืมดูไฟเลยว่าไฟแดงอยู่ มีสลูปด้วยนะคันนี้ แต่ต้องคุมก็ปกตินะ หน่วงอยู่นะไม่ไม่ถือเวลาเลี้ยวมันถือว่าหน่วงมากเลย คืนช้าด้วย โอ้ เบรกก็ไม่ได้ดีมากยังไม่ได้ลองเบรกพร้อมกันสอง สองสองสองปุ่มเลยนี่ ตอนนี้แล้วกัน ไม่ค่อยจะอยู่นะ ดูภายในดิ โอ้ยังเป็นอนาล็อกอยู่อ่ะ ยังไม่ดิจิตอลเท่าไหร่นะ จอทรงจอสีก็ยังไม่มี เป็นรถที่เรียบ smooth รถแบบรถผู้บริหารนั่งไปทำงานน่ะ นั่งข้างหลังนะไม่ใช่ขับเอง เดี๋ยวซ่อมแล้วปิดคลิปดีกว่า ไม่มีอะไรเลยคันนี้ไม่มีอะไรให้พูดถึงเลย นอกจาก เหมือนรถที่เอ่อเข้าออกบ้านจันทร์สองล่าเมื่อวาน
You in today?
ก็สำหรับคันนี้นะไม่มีอะไรให้พูดถึงเลยแบบไม่มีเลยอ่ะมีแค่แบบรูปร่างก็สวยดีเรียบหรูทรงรถผู้บริหารอะไรเงี้ยของแต่งก็ที่มีหวือหวาก็มีแต่มันดันหวือหวาได้ไม่เข้ากับรถนะสิกระจังแบบเขาเรียกว่าอะไรวะกระจังหน้ากันชนหน้าแบบรถออฟโรดอะซึ่งมันไม่เข้ากับรถจริงๆส่วนเรื่อง performance ต่างๆก็เป็นรถกึ่งไฮบริดอะที่ว่าการออกตัวอะไรจะเป็นไฟฟ้าแต่ก็ไม่ได้กระโชกโฮกฮาก smooth ไปเลยแล้วกลางเท่าที่ขับมาเมื่อกี้กลางใช้ได้เลยนะรอบกลางๆใช้ได้เลยการเลี้ยวก็หน่วงพอสมควรเลยอะแต่การควบคุมไม่ได้ยากมากการเบรกนี่ก็ไม่ได้ดีเลยรถที่ขับหล่ออวดเพื่อนว่ากูมีรถแพงแค่นั้นแหละก็คงจะไม่มีอะไรพูดเกี่ยวกับรถคันนี้แล้วน่าจะ อืม ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยด้วยคลิปต่อไปจะเป็นฝากเป็นกำลังใจครับเย็นที่หน้านะบ๊ายบาย